นะคะ ค่ะพี่จีคะลำดับต่อจากนี้เต้นอสุใจไปแล้วนะคะ
ครับผม
ก็เดี๋ยวขอเปลี่ยนทำนองด้วยอ่าเป็นการเต้นกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่
ทุบกระบอกไม้ไผ่นะครับชุดสุดท้ายของเทศกาลโล้ชิงช้าประจำปีนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็จะมีคณะครูนะคะกำลังไล่แจกกระบอกอยู่ อ่าใครอยากจะลองกระทุ้งกระบอกไม้ไผ่นะคะ
ก็ก็ลองดูครับคุณครูหมีนะครับ
ค่ะ
ดูว่ามันจะยากหรือง่ายประมาณไหนนะครับอันนี้คือการแลกแหลกการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรม
ค่ะก็ ใช่ค่ะ
เราอยู่ด้วยกันหลากหลายชาติพันธุ์แต่อยู่ด้วยความรักความสามัคคีนะครับเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับครูหมีครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับนักท่องเที่ยวท่านใดอยากจะร่วมสนุกสนานนะครับกับพวกเราชาวดอยแม่สลองนะครับก็เชิญนะครับเชิญเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเชิญเข้ามามีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมการเต้นอสุใจ นะครับนะครับท่านนายกผมท่านได้ <laughs> ตีกลองเข้าจังหวะนะครับอันนี้คือวิถีของพี่น้องเราชาวดอยแม่สลองนะครับโดยเฉพาะช่วงปีใหม่นะครับปีใหม่ชนเผ่านะครับก็จะมีกิจกรรมนะครับมีวัฒนธรรมดีๆงามๆลักษณะอย่างนี้นะครับไปทุกหมู่บ้านนะครับเพราะเพราะฉะนั้นนักท่องเที่ยวท่านใดนะครับอยากจะสัมผัสบรรยากาศนะครับในพื้นที่เรานะครับท่านต้องมาช่วงปีใหม่นะครับจะเห็นภาพความสวยๆงามๆนะครับเป็นวัฒนธรรมที่มีความโดดเด่นในพื้นที่ของเรานะครับ
ค่ะขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยังท่านเจ้าของรถป้ายทะเบียน